สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะฤกษ์เย็นชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ วันนี้ส่งมอบรถหนึ่งคันค่ะ ของคุณอนวัฒน์นะคะ เป็น Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z ค่ะ สีขาวมุก คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ ลูกค้ามารอรับรถแล้วนะคะ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน มาถึงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มีการอธิบายสมุดคู่มือการใช้งานของตัวรถแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ แต่งหล่อๆเลยนะคะ นี่ อ่า ด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันหน่อย อ่า ตัวไฟท้ายนะคะ กันชนท้าย แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ อ่า ด้านใน เดี๋ยวชมด้านในกันนิดนึงนะคะ เมื่อวานยังไม่ได้ติดตั้งกล้องนะคะ วันนี้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยเนาะ เดินสายเก็บให้แล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ อ่า ด้านในของตัวรถนะคะ ตัวมาตรวัดอัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ มีตัวล็อกความเร็ว แล้วก็ตัวมาตรวัดนะคะ ไอตัวมาตรตัวปรับนะคะ ปรับตัวหน้าจอ นี่ แล้วก็เบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีขาว อ่า สวยงาม เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ อ่า อยู่ไหนเอ่ยเจ้าของรถ อ่า เชิญด้านนี้เลยค่ะ น้องอนวัฒน์เชิญด้านนี้เลยค่ะ มาเลยจ้ะ อ่า เชิญด้านในดีกว่ากับแม่ด้วยเนาะ อ่า มากันเป็นครอบครัวนะคะสำหรับครอบครัวนี้ เดี๋ยวเรามารู้จักกับครอบครัวสุโพกันนะคะ อ่า มาด้านนี้เลย มาเลยจ้า อ่า หน้าตาของเจ้าของรถนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่เลยมาด้วยกันนะคะ นี่น้องๆหลานๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ่า เจมา เดินทางมาจากไหนอ่ะสัมภาษณ์กันหน่อย
จากร้อยเอ็ดเลยครับ
ร้อยเอ็ด มาแต่ร้อยเอ็ดว่ะจ้าขออนุญาตซาวแท็กนะคะ
แม่น
วันนี้ อ่ะ มาแต่ร้อยเอ็ด มาถึงจากโมงจ้ะ
ตีห้าครับ ตีห้า ตีห้ากว่า
ตีห้าเนาะ
ๆ
อ่า มาถึงแต่เช้าเลยวันนี้เลิกเย็นชุ่มช่ำเลยเนาะ เทวดาประพรมน้ำมนต์ให้แล้วเรียบร้อย อ่า เป็นหยังคือมาซื้อรถอยู่นี่จ้ะ
ก็
รู้จักได้จังไหน
เอ่อ มี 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 มีหมู่แนะนำมาครับว่าเป็น
อ่าหมู่ออกรถไปแล้วเนาะคันหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ แล้วก็แนะนำมาซื้ออยู่นี่
ครับ
อ่า เป็นยังไงบัดนี้เห็นรถแล้ว
ก็ถูกใจอยู่ครับ งามอยู่
ใจงามเนาะ
หล่อเลยล่ะ
รอเลยเนาะ รอเลย รอเลย อ่า แต่มื้อนี้แฟนติดงานเนาะบ่ได้มานำ
ครับ
เนาะ อ่ะ โอเคบัดนี้เรื่องไฟแนนซ์เป็นยังไง
นั่นก็ผ่าน ผ่าน ผ่านง่ายครับ
ซื้อคนเดียวเนาะคันนี้ซื้อคนเดียว
คนเดียว
ดาวเท่าใดจ้ะ
ก็ บอกจำนวนเงินเลยบ่
อ่าดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่า
หรือสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์แม่นครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ผ่อนหกปีเนาะเดือนละหมื่นกว่าบาท
ครับ แม่น
จ้า ไฟแนนซ์จัดแค่คนเดียวเนาะ เอกสารกับบ่ยุ่งยากเนาะ พนักงานบริษัทเนาะ
ครับผม
ทำงานเป็นพนักงานบริษัท อ่า ทีนี้ในการโอนเงินมาจอง แล้วก็มาจ่ายตังเงินดาวเนี่ยเขาย่านบ่ เพราะว่าบ่ได้เห็นหน้ากันก่อนเลยเนาะ บ่ได้รู้จักกันมาก่อน
ก็บ่ครับ เพราะว่าก็ ก็เบิ่ง เบิ่ง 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 ไอ้ น่า น่าเชื่อถือจั่งไป
จ้า
แม่นครับ
อ่าวันนี้ก็ได้เอกเอครบบ่อุปกรณ์ตกแต่ง
ครบครับผมครบครบครบถ้วน
ครบอยู่เนาะ ครบทุกอย่างที่คุยกันเห็นมาจาก
ครับ
confirm เนาะได้รับรถจริง
รถจริงครับ
จ้าโอเควันนี้ก็ขออวยพรเนาะอวยพรมื้อนี้ฤกษ์งามยามดี ขอให้เดินทางกลับร้อยเอ็ดโดยปลอดภัยเนาะ
ครับ
เฮงๆรวยๆขอให้เงินคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะอ่าเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้า